สวัสดีครับวันนี้พามาชมร้านสตรีทฟู้ดอีกร้านหนึ่งของอำเภอศีขรภูมินะครับที่โด่งดังมากๆ ลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะครับ รายได้เนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหมหาศาลเลยนะครับ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยจริงๆนะครับเนี่ยดูเทคนิคการทำหมูเด้งนะ หมูเด้งนะครับเนี่ยครับตักกันแบบรวดเร็วกันแบบสดๆแบบนี้เลยนะครับเจ๊เจ้าของร้านนะครับใจดีนะครับให้เนื้อเยอะนะครับโอ้โหคุณภาพเนี่ยเกินราคาแน่นอนนะครับนี่ดูเทคนิคการทำของเขานะครับ สดๆใหม่ๆเลยนะครับ สดสะอาดใหม่ทุกวันนะครับ เนี่ยครับที่ร้านก็จะมีคุณพี่กับคุณป้าทำกันสองคนนะครับเนี่ยวัตถุดิบสดสะอาดใหม่ทุกวันเลยนะครับ ดูความน่ากินนะครับ แล้วก็มีขนมนมเนยนะครับจำหน่ายหลายอย่างหลายชนิดให้เลือกชิมเลยนะครับ หน้าร้านก็จะอยู่ถนนศีขรภูมิรัตนบุรี ช่วงโรงเรียนบ้านหนองขวาวนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเครื่องดื่มจำหน่ายด้วย จะลองไปสัมภาษณ์ลูกค้านะครับว่าอร่อยหรือเปล่า ลูกค้าครับ ลูกค้าครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยมากเลยครับ อร่อยครับ อร่อยไหมครับ ลูกค้าครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อย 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 โอเคครับ ครับ สำหรับปริมาณนี่คุ้มค่าอิ่มอร่อยแน่นอนนะครับ และฉันขอให้ลูกชิ้นติดคอคุณ